รถมันวิ่งแรงนะครับ แต่ว่า ปัญหาส่วนมากมันจะเป็นข้อเหวี่ยงหลวมไงผมก็กลัวแบบเป็นเหมือนพวก พี ซี เอ็กซ์ อะไรพวกนี้ครับ ต้นโคตรปื๊ดปาดนะครับขับมัน
ตราบใดที่อำเภอยังเปิด <laughs> แสดงว่ากูยังมีสิทธิ์แจ้งเกิดได้เสมอ <laughs> ว่าแล้วกับปาก
สวัสดีครับ ทุกคนนะครับวันนี้เดี๋ยวพาทุกท่านนะไปลอง test นะครับ Honda Lead นะครับ ปรับชาม ครับ โมตอนนี้ปรับกี่องศาแล้วโม
สิบ สามสิบสี่
สิบสามองศากับสิบสี่องศาตัวนอก ตัวนอกสิบสามนะ
เท่ากันนอกใน
อ๋อนอกในสิบสามกับสิบสี่นะครับ คือองศาเดียวยาวเลย
สององศา
อ๋ออ๋อสองที่ใช่ไหมอ๋อ ก็คือปรับสองชั้นนะครับเป็นสองชั้นเดี๋ยวผมไปลองเทสให้ดูนะครับเม็ด ใช้ไป เก้านะครับกับสิบสองนะครับเดี๋ยวลองดูนะ Honda Lead นะครับอันนี้ปรับองศาอย่างเดียวนะครับรถเดิมๆเลยสายพานเดิมอะไรเดิมติดรถเลยครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยต้นแม่งมาดีว่ะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับผมหนักอ่าแปดสิบหก สูงร้อยเจ็ดสิบหกนะครับ เฮ้ยแม่งมาดีว่ะเฮ้ยองศาเนี่ย สององศานะครับเป็น สิบสามกับสิบสี่องศานะสองเป็นสองชั้นนะครับ แม่งดึงดีว่ะรถเดิมๆนะครับไม่ได้ทำไมเลยล้อเดิมยางเดิมนะครับติดรถ นั่งโต้นะครับตอนนี้ ต้นดีนะแต่ปลายแบบไหลๆเลยครับ เดี๋ยวไปลองหมอบดู ตอนนี้ผมหมอบแล้วนะก้มนิดนึงนะครับแต่ยัง หน้ายังมองเห็นหน้าไม้อยู่นะ เฮ้ยไหลดีว่ะ ผมว่าน่าจะยาวๆดีนะ อันนี้ผมหมอบเลยนะครับ อ่ะได้เสียได้เสีย มีรุ้นมีรุ้นนะครับเดี๋ยวไปลองยาวๆนะครับอันนี้ รถค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ เวลา เวลาเราบิดอะครับ มันจะมีช่วงรถเลี้ยวรถอะไรเงี้ย มันค่อนข้างจะ ต้องผ่อนคันเร่งช่วยนะ เดี๋ยวอันนี้ผมไปลองแบบ ไม่มีรถเลยนะครับ แบบ ถนนโล่งๆเลย แต่ผมจะลองหมอบไปดูนะครับ นั่งโต๊ะผมว่าน่าจะได้ประมาณร้อยสิบสุดๆละรอบ น่าจะได้ประมาณนั้น เหมือนที่เดิมนะครับ จอหอ ไฟแดงจอหอ ไป ไปไปไปเดี๋ยวผมนั่งโต๊ะดูก่อนนะ รถเดิมๆร้อยสิบไปร้อยยี่สิบห้าซีซีสี่วาล์วนะครับ ไม่มีรถช่วยเลยวันนี้ อ่ะเดี๋ยวผมลองหมอบ หมอบแต่ว่ายังมองเห็นหน้าไม้นะครับ เพราะว่า หมวกผมมันค่อนข้างใหญ่ สุดๆแล้วนะครับร้อยสิบ ประมาณร้อยสิบนะครับ ถามว่าขึ้นจาก standard ไหม ไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ามันไหลมันไหลดีมากนะครับมันไม่ตันเหมือนเหมือนชามเดิมนะครับ ผมว่าน่าจะแตะร้อยยี่ได้นะถ้าเวลาแบบลมน้อยๆอะไรเงี้ยร้อยยี่กว่าๆอะไรเงี้ยครับน่าจะไหวอยู่ อันนี้ไม่ได้แค่ร้อยสิบนะครับ แต่มันก้มไม่สุดไงมันก้มประมาณเนี้ยนะครับมันก้มแค่ หัวเรายังปะทะลมอยู่นะครับถ้าเราไปลองจริงๆอ่ะถ้าก้มสุดๆผมว่าน่าจะได้กว่านี้นะครับ แต่ต้นบอกเลยว่าโคตรจัด ต้นโคตรปืดปาดนะครับขับมัน ครับผมก็จะหาไปเรื่อยๆนะครับผมจะหาแล้วก็จะเทสให้เพื่อนๆดูว่ามันวิ่งเท่าไหร่นะครับ มันก็มีหลายสูตรนะครับหลายองศามากตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็จะลองไปเรื่อยๆนะครับ มันต้องเจอสักจุดแล้วนะ ของมันต้องลองนะครับ เฮ้ยแต่บอกต้นบอกอารมณ์โคตรดีเลยนะ เนี่ย โคตรจัดอะ แต่ปลายเหลือไล่ปลายเดี๋ยวผมไปเทสหา ปลายก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกคลิปหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะลองได้ดูว่ามันสุดอยู่เท่าไหร่นะครับชามปรับองศาอย่างเดียวกับไล่เม็ดนะครับ แข็งเครื่องผมไม่ได้ขยายนะผมใช้เป็นแบบ standard เลยครับ แต่ผมชอบอารมณ์การออกตัวต้นมันนะ ถือว่าแรงมาก โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยด้วยครับ ว่า เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเรามาจะสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็จะพยายามทำให้มัน แบบสุดๆเลยนะครับ ไล่ให้มันสุดๆไปเลยนะครับ ว่ามันจะจบที่เท่าไหร่นะครับ มันก็แล้วแต่สูตรไล่นะ บางคนก็ไล่ สี่เม็ดนะครับ บางคนก็ไล่หกเม็ดแต่ผมส่วนมากผมจะชอบไล่หกเม็ดนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไล่สี่เม็ดน่ะปัญหาหนึ่งเลย ข้อเหวี่ยงหนึ่งมันจะมีปัญหาเรื่องข้อเหวี่ยงนะครับ ถามว่ามันแรงไหม ผมว่ามันแรงนะ รถมันวิ่งแรงนะครับ แต่ว่า ปัญหาส่วนมากมันจะเป็นข้อเหวี่ยงหลวมไงผมก็กลัวแบบเป็นเหมือนพวก พี ซี เอ็กซ์ อะไรพวกนี้ครับ ผมก็เลยไม่ค่อยไล่นะครับสี่เม็ดนะครับ ผมจะ ไล่หกเม็ดซะมากกว่านะครับ ก็หลายๆคนคงรู้นะครับ ใครใช้ พี ซี เอ็กซ์ อยู่แล้วไล่สี่เม็ดนะครับ เจอปัญหากันเยอะมากนะครับ บางคนเปลี่ยนข้อเหวี่ยงนะครับ หมดไปสามสี่พันอะไรประมาณนี้ครับ บางคนก็เปลี่ยนแค่ลูกปืนนะครับ บางคนก็พอกเชื่อมเอานะครับ มันมีหลายเหตุผลมากนะครับ ก็โอเคนะครับ ตามนั้นนะครับ รอติดตามคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ขอบคุณครับผม